รวยรวยรวย ชิตังเมป้องรวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือผู้ที่มีปัญหาทางการเงิน
กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ เอ วาย เช่นเคย วันนี้เรามาเล่นเกม Mahjong Ways สอง แต่วันนี้เรา มีทุน ห้าร้อย เลยนะ เราจะลองเล่นทุน ห้าร้อย กันดูนะคะวันนี้ ใครที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ทุน ห้าร้อย ของเรา เราน่าจะเริ่มที่ bet ประมาณสัก สิบไหมคะ นะ เพราะว่าทุนมันก็เยอะอยู่นะ ใครที่กำลังหาที่เล่นนะคะ อยากจะเล่นบ้างไม่ใช่แค่เกมมาจงเวนะ เกมอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ ไปเล่นได้เลยที่ แอท ยูฟ่า พี บี นะคะ ไปที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ หรือจะไปตามรายแอดที่เราขึ้นขึ้นไว้ให้ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะว่ามีแอดอยู่ข้างหน้า อืม สวยมาก ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ฝาก สามร้อย รับ สี่ร้อย นะคะ คืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโปรฝากประจำด้วยนะคะ สายฝากประจำต้องชอบแน่นอน และยังมีลิงก์รับซับด้วยนะคะ ลองกดเข้าไปดูไป survey ดูก่อนก็ได้นะ อืม ดูห้าร้อย bet สิบบาท โอเคเลย เริ่มต้นสวยมาก เริ่มต้นสวยมากนะคะ รอดูว่าเป็นไงต่อไป อืม โอ้โห free spin เรียบร้อย โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบเกิน โอ้ มาท้ายๆแบบนี้ก็ไม่ไหว โอ้โห แทบ ไม่ได้อะไรเลย โอ้ ข้าวกล่องหนึ่งไม่พอเลยเนี่ย โอเคมา free spin แก้ตัวอีกสักรอบ ดูดิ ว่า จะเหมือนเดิมไหม สวยงาม เป็นเหมือน free spin รอบแก้ตัวเลยนะ อืม เสียดายวาย โอ้โห ถ้าเข้านะสวยเลย รอบนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ free spin รอบนี้ หนึ่ง รอบสุดท้ายหมดแล้ว อย่างน้อยก็ได้มาพันกว่าบาทนะ ดีกว่ารอบแรกอยู่ สี่สิบแปด ฮึบ อืม free spin โอ้โห free spin มาต่อๆกันเลยนะ ดูดิ ปรับ bet สิบเข้า free spin bet สามสิบเข้า free spin นะ bet ห้าสิบก็เข้าฟรีอีกนะ อืม มันจะเกินปุยหมุย วาย ไหลต่อ โอ้โห นางไม่ไหลต่อให้นะ อีกครั้งนะคะ ใครอยากจะเล่นไปเล่นได้เลยที่ แอท ยูฟ่า พี บี เลยนะจ๊ะ ไปเล่นกันเยอะๆ สวยมาก อือหือ ห้าพันแล้ว ห้าพันแล้วนะ โอ้โห สวยงาม แหม free spin อีกสักรอบนี่คือแตกหมื่นนะคะ โอ้โห เชียร์เข้าจริง เข้าจริง Free spin เข้าไหมนี่ เข้าให้หน่อย ไหลให้หน่อย ให้มันแตกหมื่นสักที จะได้ถอน โอ้โห
东园一点红。
มาไหลให้ช่วงแบบ สามอันสุดท้าย สองอันสุดท้ายอีกแล้วนะ มาจังเบสองนี่มันชอบเป็นนะ แบบ มันชอบมาเข้าช่วงสะ free spin เหลือสามอันสุดท้ายอย่างเงี้ย อืม ได้มาห้าร้อย โอเค ขอแก้ตัวรอบนี้หน่อย ส่วนมากเราจะกดหยุด อ่า ไม่กดเทอร์โบ ถ้าเกิดไม่กดเทอร์โบนะคะ ก็จะเป็นกดหยุดเองนะ จะไม่ปล่อยให้มันแบบหมุนแล้วไหลเองนะคะ ต้องกดหยุดเองนะ แบบเวลาหมุนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดแล้ว อันสุดท้าย บอได้ยัง ไม่ได้อะไรเลย บ้าจริง เฮ้ย เป็นไง step การกดหยุด step กดหยุดเลิศไหม เข้า free spin ต่อๆกัน เลิศเนอะ
五条。
bet ตั้งห้าสิบนะ เข้า free spin ทีควรจะแบบ ได้เป็นพัน สงสัยแบบรอบนี้จะไม่แตกหมื่นนะคะ มันก็จะบอกว่าเอาไปเท่านี้แหละพอแล้ว
条二条。
อย่างนี้นะ โอเค รอบสุดท้ายนะคะ ไปเล่นกันได้เลยนะคะที่ แอท ยูฟ่า พี บี ก่อนจะจบลงนะคะ โอ้โห เสียดายนะข้างบน ข้างบนมีไอตัว scatter อีกสองตัวนะ มันไม่ลงมานะ
东园一点红。二条，五条。
เจ็ด หก โอ้โห free spin คือ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่ก็เกลืออยู่นะ ได้มาแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ
二条。
อ่ะ ยังมีให้ตอนจบ ให้ก่อนจบนะคะ โอเค พอเท่านี้แหละ เดี๋ยวไปถอนดีกว่าไม่ไหวแล้วกับ free spin นี่นะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน บายค่ะ